สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจ ซึ่งก็เปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงจากที่ผมนำเรื่องเสนอนำเสนอเรื่องเขมรแล้วก็ไทย คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเศร้าๆที่แน่นอนนะครับว่าใครก็ไม่อยากให้เกิด เพราะว่ามีสาวมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็สูญเสียแม่แล้วเขาก็ก่อนที่จะเสียเนี่ยคุณแม่เขาก็อยู่โรงพยาบาลเขาก็เลยอยากจะลางานกับทางหัวหน้างาน เพื่อที่จะไปดูใจแม่ครั้งสุดท้าย แต่ปรากฏว่าหัวหน้างานไม่อนุญาตให้ไปนะครับโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร แค่นั้นยังไม่พอนะครับเมื่อคนเป็นแม่จากไปแล้วเขาก็ขอตัวก็คือจะขอลาไปงานเพราะว่าเป็นงานของแม่เป็นงานครั้งสุดท้ายละทางหัวหน้างานก็ไม่ยอมอยู่ดีนะครับ <laughs> แต่ว่าทางทางผู้ทางผู้หญิงท่านนี้เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาก็จะไปให้ได้นะครับสุดแล้วไปไปมาๆทางหัวหน้างานก็บอกว่าถ้ากลับจากงานแล้วก็ให้มาเขียนใบลาออกด้วย ซึ่งตรงนี้เรื่องนี้โอ้โหมีการแชร์กันเยอะแยะจากที่ทางพิธีกรข่าวต่างๆนะครับเขาก็มีการแชร์อย่างเช่นคุณบรรจงแล้วก็สื่อต่างๆก็แชร์ไปทำให้ก็ทางโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับว่าคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรมันมันเกินไปไหมมีพ่อมีแม่หรือเปล่านี่เป็นงานของคนของผู้มีพระคุณเนี่ยเขาไม่สบายแล้วเขาจากไปเนี่ยจะไม่ให้ไปดูกันเลยเหรอก็เรียกว่าใจร้ายกันสุดๆเลยทีเดียว จากบทสนทนานะครับ ผู้หญิงท่านนี้เขาก็มาขอตอนแรกเนี่ยมาขอลาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรจากนั้น ทางผู้หญิงท่านนี้เขาก็บอกว่าจะขอลาต่อได้ไหมเพราะว่าแม่ของเขาจะไม่ไหวแล้วน่าจะไม่พ้นวันพรุ่งนี้ไม่ไม่น่าจะพ้นวันนี้พรุ่งนี้ อ่าแต่ว่าหัวหน้างานบอกว่าไม่ได้ค่ะ <laughs> ก็มีการพูดกันเขาอุ้ยพี่กบใจร้ายจังพี่กบก็เป็นหัวหน้างานตามนี้ครับ จากนั้นครับเขาก็ส่งรูปมาให้ดูเลยก็คือน่าจะเป็นญาติที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่า ผู้หญิงท่านนี้เขาไม่ได้ไปเขาก็ส่งรูปมาให้ดูแล้วทาง ทางของผู้หญิงท่านนี้เขาก็ส่งมาให้ดูอีกทีนึงว่านี่นะแล้วก็บอกว่า ตัวแม่ของเขาเนี่ยน่าจะไม่พ้นคืนนี้หรอก ตัวคุณกบก็ยังแบบว่าอย่างนี้ครับ บอกไปแล้วนะว่ายังไงก็ต้องกลับมาทำงานก่อนโอ้โหเข้มมากๆ <laughs> ทางผู้หญิงท่านนี้ก็เลยบอกว่าแม่เสียแล้วขอกลับบ้านเลยนะคะขอโทษ หัวหน้างานบอกว่าจะลาออกใช่ไหมเสร็จธุระแล้วก็มาเขียนใบลาออก อันนี้ก็บอกว่าได้ค่ะ หัวหน้างานก็บอกโอเคค่ะจริงๆแล้วนี่ถือว่ามัน ไม่มีความชอบธรรมนะครับจริงๆแล้วถ้าจะลาออกจะถ้าจะให้ไล่ถ้าจะไล่ออกหรือจะให้มาเขียนใบลาออกด้วยเรื่องแบบนี้ผมว่าแน่นอนมันจะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่บริษัททำเนี้ยไม่ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลอะไรต่างๆแต่แน่นอนตอนนี้ทัวร์ลงคุณกบไปเป็นที่เรียบร้อยแต่เขายังหาเฟซไม่เจอนะครับว่ายังไงเพียงแต่ว่าก็มีการวิจารณ์คุณกบต่างๆนานาว่าคุณไม่มีพ่อแม่หรือ ในโพสต์ของสาวท่านนี้ครับก็มีมาแสดงความเห็นต่างๆมากมายรวมไปถึงคุณบรรจงครับก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยทัวร์ลงพี่กบขนาดนี้พี่กบจะเป็นฝ่ายเขียนใบลาออกเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มีการขอวาร์ปด้วยนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่มี เนี่ยครับ หลายคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เคลียร์ธุระเสร็จมาสมัครงานกับผมได้นะครับกำลังรับคนเพิ่มพอดี ถ้าจะใจดำขนาดนี้หางานใหม่สบายใจกว่าถ้ามีหัวหน้าแบบนี้ คนนี้ก็บอกว่าพี่กบจะรู้ไหมว่าการตายมันไม่ใช่ธุระแต่ถ้าพี่กบเรียกว่าธุระเดี๋ยววันหนึ่งกบก็ต้องมีธุระเหมือนกันอย่าลืมกลับมาเขียนใบลาออกนะคะ อ่ามันเป็นเหตุที่จำเป็นต้องไปครับ คนนี้ก็บอกว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไร คุณเบ้นก็มาครับ ถ้าวันหนึ่งพิวคิวพี่กบแกจะยังมุ่งมั่นทำงานแบบนี้ไหมคะอืมถ้าวันหนึ่งถึงคิวนะครับ อาจะยังมุ่งมั่นวันนี้อีกหรือเปล่า เพจลุยจีนก็มาครับแหมเรียกว่ามีเพจดังๆมาเพียบเพราะว่าเพราะว่าคนมาเข้ามาดูที่เม้นเนี่ยกดแสดงความแสดงอารมณ์อะไรต่างๆเป็นแสนเลย นี่ก็เป็นภาพงานแม่ของผู้หญิงท่านนี้นะครับก็น่าสงสารมากๆแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องดูเหตุการณ์นี้เป็นไงเพราะว่ามีนักข่าวต้องอยากจะไปสัมภาษณ์ทางผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าเขาไม่สะดวกเนื่องจากว่ายังอยู่ในเหตุการณ์ก็คือยังอยู่ในสถานการณ์ที่เศร้าสลดเสียใจถ้าหลังจากนี้ก็ต้องฟังนะครับว่ายังไงแล้วก็เรื่องของพี่กบเนี่ยหลายคนอยากรู้มากก็ต้องติดตามดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ